พี่อ้ำคือไอดอลหนึ่งคนที่ผมแบบอยากเจอมานานมากๆ เพราะว่าเขาอยู่ในวงการมานานมากแล้วเขาก็ใช้ชีวิตได้แบบดีมากๆจริงๆ พอได้มาเจอก็รู้สึกว่า ดีอย่างที่ เคยคิดไว้จริง ๆ ด้วยครับแบบเก่งเก่งมากๆครับ แล้วก็สวยมากๆด้วย
อย่างตอนที่เขาติดต่อไปว่าจะได้แบบว่าร่วมงานกับพี่อ้ำรู้สึกไงบ้างคะแบบ
รู้สึกตื่นเต้นมากๆนะเพราะว่าเราดูผลงานเขามาตั้งแต่เด็กอะ แล้วจนกระทั่งวันนี้เราได้แบบ เราได้เจอกันได้ร่วมงานกันอะ เพราะว่ามันเป็นความใฝ่ฝันของ
หลายคน
คนไทยหลาย ๆ คนนะ
แล้ววันนี้เจอแล้วได้มีคุยอะไรกันกับพี่อ้ำไหมคะ
ก็บอกพี่อ้ำว่า เหมือนเรามาด้วยกันนะครับพี่ ถ้าเกิดทำอะไรผิดพลาดไปต้องขอโทษด้วย
มันแอบเขินนิดนึงนะ
ใช่เขาสวยมากครับเขาแบบว่า โอ้ย ยังแบบ ยังสวยยังสวยมาก ๆ อยู่เลยอ่ะ
แต่ลุคที่เรามาวันนี้ก็หล่อมาก เป็นแบบผ้าพันคอทองคำด้วยยังไงบ้างคะ
โอ้ ขอบคุณครับ ก็ ยกความดีความชอบให้กับช่างหน้าช่างผมเขาแต่งดีมากทีมเสื้อผ้าด้วยครับ แล้วก็ ผ้าพันคอทองนี้แบบโหทรงพลังสุดๆเลยอะ พอมาอยู่บนตัวแล้วก็โหย เจ๋งมากเลยอะ กลับบ้านก่อนได้ไหม
เหมือนเป็นลุคทั้งแบบว่าเท่แล้วก็เซ็กซี่ด้วย
ครับ
ยังไงบ้างเอ่ย
ก็ เหมาะกับสภาพอากาศครับ เหมือนใกล้จะเข้าหน้าร้อนแล้ว <laughs> แอบมีเปิดหน้าอกนิดหน่อย
วันนี้ก็แบบฝากเชิญชวนนิดนึงให้มาเที่ยวตรุษจีนถึงวันที่ 29ที่นี่เขาจัดงานถึงวันที่ 29
29เนาะ ก็ ชวนทุกคนนะฮะ มาฉลองวันตรุษจีนกับครอบครัวหรือว่า กับคนรักอะไรอย่างเงี้ย ถึงได้วันที่ 29 นะครับ ที่สยามพารากอนครับ
วันนี้ออกงานคนเดียวเนาะ
ใช่ก็ จริง ๆ ก็ก่อนที่จะเข้ามาในงานเนี้ยก็ส่งกำลังใจให้กับพี่ไมค์เนี่ยให้กับทีมที่เขาไป Dior ที่ปารีส ก็พวกเขาก็ ดู happy นะแล้วก็ดูตื่นเต้น ซึ่งเขาก็ส่งกำลังใจกลับมาเพราะเราก็ตื่นเต้นมากเช่นกัน พอเสร็จงานแล้วก็แบบ เออมันดีจริง ๆ เลยอะไรเงี้ยก็ แลกเปลี่ยนกำลังใจกัน เพราะว่าเขาไปในฐานะแบบคนไทยอะไรเงี้ย เราก็แบบภูมิใจครับ
โอเองก็อยากไปด้วย แต่ว่าเหตุผลอีกเหตุผลหนึงคืออยากไปกินครัวซอง original หรอ
อย่าไปกินครัวซองอย่าไปกินครัวซองครับ <laughs> ก็ เรากินมาตลอดอะแล้วเราตามมาหลายร้านมากๆอะอย่างเงี้ยถ้ามีโอกาสก็อยากจะได้ไปกิน original ที่นั่น แต่ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าวันนี้เราก็ได้มาร่วมงานกับพี่อ้ำเพราะว่าพี่อ้ำเขา โหเขาเป็นแบบซูเปอร์สตาร์ของเมืองไทยอะแล้วเราได้มาร่วมงานด้วยก็รู้สึกว่าเออเป็นเรื่องราวดีๆ ครั้งหนึ่ง ที่น่าจดจำครับ พี่อ้ำเก่งมาก
อย่างนี้พี่ฝากพี่มายแบบว่ากินเผื่อหรือเปล่าคะ
ก็ฝากไปแล้วบอกว่ากินเผื่อแล้วถ่ายรูปส่งมาได้นะพี่ แล้วก็แบบเอาประสบการณ์ดีๆจาก Dior จาก Paris กลับมาฝากด้วยฮะเพราะเดี๋ยวเราเดินทางต่อไป World Tour เดี๋ยวเราจะไปฮ่องกงไปเวียดนามไปอะไรเงี้ยครับ แล้วก็วนกลับมาไทยมาส่งความสุขให้กับแฟนๆ รอติดตามกันนะครับ
เหมือนตื่นเต้นแบบว่าเตรียมรอคอยจะไป World Tour อีกครั้งหนึ่ง
ใช่ตื่นเต้นมากๆแล้วก็ทางทีมก็ตื่นเต้นแต่ว่าที่ตื่นเต้นกว่านั้นคือ WTF KinnPorsche The Series WTF What the Fun คือมันแบบทุกคนสลับโชว์กันอะ แล้วมันเหนือความคาดหมายมากเพราะว่าแม้แต่พวกเราเองก็แบบว่าเฮ้ย จะโชว์งี้เหรอมันน่าจะเป็นครั้งเดียวและครั้งสุดท้ายที่ เราหรือแม้แต่เพื่อนๆในนั้นได้ทำกันนะฮะก็มารอดูกันว่าจะเป็นยังไงเรียกว่า สนุกแน่นอนเพราะตอนฟังก็แบบโอ้โหขำมาก
อาโปแง้มๆได้ไหมว่าเป็นโชว์ที่อาโปคิดว่าไว้อยู่แล้วหรือเปล่าที่เราได้อะของเราอะ
ไม่คิดเลยเพราะขนาดทีมเขาบอกว่าอันนี้คือแจ้งให้ทราบนะฮะไม่ได้ต้องการให้เปลี่ยน <laughs> เพราะฉันเชื่อว่าพวกเธอทำได้
ทราบแล้วเป็นไงคะพอแจ้งให้ทราบแล้ว
นั่ง นั่งแบบ นั่งเหวอเลยอะแบบโอ้โหอะไรวะเนี่ยแต่ว่าสนุกแน่นอน
คิดว่าแฟนๆจะได้เห็นอะไรเพิ่ม ส่วนตัวแล้วโปชอบ
ชอบโชว์ใครเป็นพิเศษครั้งที่แล้ว
โชว์ของใคร
รอดูของใคร
พูดยากอะอยากให้ทุกคนได้ไปดูจริงๆเพราะว่าทุกๆโชว์มันมีเสน่ห์ต่างกันอะ แล้ว ก็ไม่รู้ว่าแบบนักแสดงทั้ง16คนของ KinnPorsche The Series จะได้กลับมารวมกันอย่างเงี้ย อีกไหมอะไรเงี้ยก็อยากให้ไปกันจริงครับ
แฟนๆจะกดบัตรทันใช่ไหมคะอวยพรให้แฟนๆหน่อยสิคะ
ก็ ขอให้ทุกคน กดบัตร ได้แล้วก็มาดูกันถ้าเกิดกดบัตรไม่ได้ รอติดตามว่าเรามีใดๆช่องทางไหนหรืออาจจะเพิ่มรอบหรืออะไรกันต้องรอติดตามว่าจะยังไงในทาง Be On Cloud ครับ
คนมีความหวังแล้วนะพูดว่าจะเพิ่มรอบเนี่ย
ต้องรอดูว่าถ้าเกิดว่า พลังเรามากพอก็จะแบบพลังของแฟนๆมากพอแล้วแบบโอ้ยเราอาจจะแบบ ต้องรอดู
ขอย้อนกลับไปตอนเราไปไทเปหน่อยก็แบบว่าแฟนๆมารอรับสนามบินอะไรอย่างเงี้ยแบบให้กำลังใจเยอะมากเหมือนกัน
แฟนๆน่ารักมากๆครับที่ไทเปแล้วก็คือเราไม่คิดว่าแบบแฟนๆจะเยอะขนาดนั้นเพราะตอนที่เราไปครั้งก่อนมันคือไปแบบ16คน16คนของ KinnPorsche The Series อะแล้วณวันนั้นเราไปคนเดียวอะ แล้วพอเราได้เจออะ ที่คือเราไปเปิดงานของ Dior นะไปเปิดร้านเนี้ยพอเจอแฟนๆก็รู้สึกว่าแบบโหน่ารักมากๆจริงๆแล้วเขามีความ น่ารักคล้ายๆคนไทย เขาแบบว่าแบบใจดีแล้วก็แบบ ร่าเริงอ่ะ น่ารักมากๆ
เราเองก็แบบว่าไปตกแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะนักแสดงไต้หวันที่วิเวียนของไต้หวันด้วยก็คือเข้ามาแบบแลกกัน
อ๋อ
อินสตาแกรมอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
นักแสดงของเมืองไทเปก็เพราะเขาน่ารักมากๆนะครับเขาแบบเหมือนเป็นดาราที่แบบว่า แบบผลงานเยอะแยะมากมายอะไรเงี้ย ก็แบบโหแบบ nice มากๆพอเราได้คุยแล้วก็รู้สึกแบบ ผ่อนคลายความตื่นเต้นไปเลย
ก็เป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ดีๆเนาะแฟนๆรอ
ใช่เป็นประสบการณ์ดีๆ
มีโอกาสก็น่าจะได้เห็นอีก
ก็ รอดูครับแล้วก็คาดหวังว่า ปีนี้จะได้ไปร่วมเทศกาลหนังทั่วโลกก็รอติดตามนะครับแมนสวง
จะเปิด
เป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์
กล้องแล้วกุมภาเนาะ
จะเปิดกล้องแล้วใช่
แฟนๆก็คือหาเริ่มแบบว่าดูรายละเอียดแล้วนะในโปสเตอร์อะไรอย่างเงี้ย
ครับก็มาตีความกันว่าในโปสเตอร์มีอะไรบ้างแล้วความหมายคืออะไรการใช้สีคืออะไร ครับก็เรื่องราวของทั้งเรื่องจะอยู่ในนั้นแหละลองไปตีความกันครับ
วันนี้เราไม่กล้าพูดอะไรมากเพราะแบบแอบกลัวหลุดอะไรหรือเปล่าโป
<laughs> ก็มีบ้างเพราะว่าเราก็โดนเรียกไปเข้าห้องดำบ่อย
อ่า
อย่างโปมีการเตรียมตัวยังไงเพราะว่าเห็นว่าลดน้ำหนักไปเยอะเหมือนกัน
โอลดน้ำหนักไปประมาณแบบ 3-4 โลครับ เพื่อที่เพราะว่า คนสมัยนั้นน่ะ คือการที่ใส่ชุดรำแล้วแบบพอดีตัวอย่างเงี้ยเขาเชื่อว่ามันสวยงามแล้วเขาเชื่อว่าการรำเนี่ยเสมือนกับว่า อยู่บนสวรรค์งั้นคือการเคลื่อนที่การเคลื่อนย้ายอะไรเงี้ยมันแบบว่ามันช้าอะไรเงี้ย ก็ งั้นเราเลยจำเป็นต้องลดน้ำหนัก ซึ่งจริงๆนักแสดงทุกคนน่ะเขาแบบเขาโฟกัสที่แบบทั้งร่างกายทั้งจิตใจให้เป็นตัวละครมากที่สุดเพราะว่า เชื่อว่ามันเป็นสิ่งที่เงินซื้อไม่ได้ครับไอประสบการณ์พวกนี้แล้วมันเป็นความภูมิใจของพวกเราทุกคนที่ได้มาร่วมงานกันเลยก็อยากฝากไว้จริงๆครับแมนสวงแล้วก็อยากให้ทุกคนช่วย พาแมนสวงเนี่ยไปทั่วโลกเลยพวกเราอยากไปมาก
เหมือนเป็นโปรฟังแบบเป็นโปรเจกต์ที่เราแบบว่าภูมิใจมากอ่ะ
อย่างตอนนี้เราโอเค
ภูมิใจมากครับภูมิใจมาก
ตอนนี้คือเราแบบพยายาม keep character หรือพยายามทำอะไรที่แบบว่าจะได้เป็นตัวละครตัวนี้ให้มากที่สุดหรือเปล่าคะ
ก็ซ้อมมารำบ่อยมากครับแล้วก็อยู่บ้านก็แบบว่านั่งนับจังหวะอะไรเงี้ยแล้วก็ นั่งอ่านพวกวิจัยแล้วดูแบบเกี่ยวกับการใช้ชีวิตของคนยุคนั้นอะไรเงี้ย
แสดงว่าคือตอนนี้เราแบบว่าทุ่มเวลากับเรื่องนี้มากที่สุดสำหรับตอนนี้เลยหรือเปล่า
เรียกว่าให้เวลาเป็นส่วนใหญ่ดีกว่าเพราะว่าเราต้องแบ่งไป World Tour ไปนู่นนะคือแฟนๆหลายคนอาจจะแบบว่าเฮ้ย ทำไม ฉันดูผลงานเธอจากหนังนะแต่ทำไมเธอแบบไป World Tour บ่อยจังอะไรเงี้ยคือจริงๆแล้ว โปเชื่อว่า มันมีไม่กี่ครั้งในชีวิตอะที่มันจะมีโอกาสอย่างเงี้ยแล้วถ้าเกิดว่ามันเกิดขึ้นอะจริงๆพวกเราก็อยากทำคืออยากให้แบบ support พวกเราด้วยคือมันเป็นประสบการณ์ดีๆในชีวิตนะแล้วพอกลับมาพวกเราจะตั้งใจ ถ่ายหนังถ่ายภาพยนตร์แน่นอนแล้วอยากให้รอติดตามกันว่าผลงานจะมีอะไรบางทีอาจจะได้ร่วมงาน กับ
อะไรเอ่ย
หลายๆที่บนโลก ก็ต้องรอดู
อันนี้แอบ spoil หรือเปล่าหรือว่าอะไร
คาดหวังดีกว่า <laughs>
อีกนิดนึงค่ะโปค่ะก็โปแชร์บอกว่าภาพนักกีฬาเนี่ยแบบเรื่องโรคซึมเศร้าแล้วแบบว่าให้ออกมารักษาอะไรอย่างเงี้ยเออแบบ ทำไมเราถึงแชร์เรื่องนี้ออก
คือจริงๆคือโปว่า คติอันหนึ่งที่ใช้กันใน Be On Cloud ครับ คือ you ต้องมีความสุขก่อน you ถึงส่งความสุขให้กับทุกๆคนได้ แล้วการที่เราอยู่ตรงนี้เราสามารถกระจายความสุขให้คนได้เยอะมาก คือบางคนบางข้อความอะไรเงี้ยเขาส่งมาบอกว่าเฮ้ยเขาเลิกเป็นซึมเศร้า หรือเขาเลิกไปโรคป่วยนู่นนี่นั่นเกี่ยวกับจิตใจเงี้ยเพราะว่าได้เห็นพวกเราได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขแล้วก็เป็นธรรมชาติมากๆซึ่ง พวกเราก็ดีใจนะโปเลยคิดว่าแบบเฮ้ยพวกเราอะ สร้างความสุขกันเองใน Be On Cloud แล้วอะงั้นวันนี้เราพยายามสร้างความสุขให้เป็นวงกว้างมากขึ้น แล้วก็อยากให้ทุกคนน่ะออกมา enjoy ความสุขนี้ไปกับพวกเราเถอะ เพราะว่า ก็อย่างที่เคยบอกไปว่าแบบโปเคยไปอ่านแบบพวก negative comment ที่แบบเกี่ยวกับโปหรือเกี่ยวกับคนอื่นอะไรเงี้ยคือโปรู้สึกว่ามันง่ายมากต่อการที่ เราจะรู้สึกแย่ แล้วมันยากมากที่เราจะลุกขึ้นมาได้อีกครั้งโปรู้สึกว่าแต่ถ้ามันมีใครสักคนหรือแม้แต่โปหรือกลุ่มคนเล็กๆ อย่างพวกเรา Be On Cloud อย่างเงี้ยช่วยได้ก็อยากให้ออกมา enjoy กันเพราะคิดว่า กำลังใจมันเป็นสิ่งที่หายากอะแล้วทุกคนมันเดินได้ด้วยกำลังใจ
แล้วสำหรับตัวเราเองล่ะคะ ตอนนี้พวกคอมเมนต์อะไรที่เป็น negative เนี่ยสามารถทำอะไรเราได้ไหม
จริงจริงๆก็ เรียกว่าเราเลือกคิดดีกว่า เราเลือกคิดแล้วเราก็เลือกอ่าน คือบางทีเราอ่านแล้วเราก็ คิดไปคิดในมุมอื่นๆเราก็ไม่ได้ไปรู้สึกกับสิ่งนั้นมาก แต่คือด้วยอายุประสบการณ์อะไรเงี้ย เราแบบว่าเราข้ามพวกนี้ได้ไว แต่กับคนที่แบบเขาไม่สามารถแบบ ข้ามได้ไวเหมือนเราเนี่ยหรือว่าแบบน้องใหม่ ๆ ที่เขาจะเข้ามาเงี้ยก็อยากเป็นกระบอกเสียงแทนทุกคนอะไรเงี้ย อันนี้คือทั่วโลกเลยนะ
ซึ่งก็สภาพจิตใจก็แข็งแรงนะของเรา
แข็งแรงมาก
เพราะแฟนๆบางคนบางคนเป็นห่วงอะไรเงี้ยเห็นเราแชร์
โอ้ยผมมีความสุขมาก แต่ผมแค่อยากให้ทุกคนมีความสุขด้วย ผมก็เลยแชร์ไปว่าเฮ้ยออกมาเถอะผมมีความสุขมาก รับความสุขนี้ไป เดี๋ยวผมไปหาใหม่ได้ อย่างวันนี้ผมมาผมก็happy มาก มาเจอพี่อ้ำก็แบบพี่อ้ำคือทรงพลังมากๆนะพี่อ้ำคือแบบสวยสง่ามาก
แสดงว่าพี่อ้ำก็ส่งพลังมาถึงเราด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ คือจากที่ตื่นเต้นน่ะ แล้วพอเห็นตาเห็นสีหน้าพี่อ้ำแล้วแบบโอ้โหแบบ ทรงพลังเหลือเกิน เราก็รับความสุขนี้มาแล้วก็ส่งต่อ อยากให้ แบบไม่ต้องกลัวนะ ไม่ต้องกลัวการออกจาก safe zone พวกเราเป็นกำลังใจให้อยู่ รอรับอยู่ จะโอบกอดทุกคนไว้
เฮ้ยแสดงว่าปีนี้เราตั้งใจเต็มที่เลยว่าเราจะส่งความสุขทุกๆครั้งที่เจอแฟนๆที่มีโอกาสใด
ใช่ใช่ครับ
ๆโอเคโอเคนะอ่ะฝากอวยพรตรุษจีนนิดนึงดีกว่าค่ะ
ครับก็ ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ครับ ก็ขอให้มีความสุขมากๆในวันปีใหม่ของจีนนะฮะ แล้วก็คิดสิ่งใดสมปรารถนา แล้วก็ขอให้เฮงเฮงเฮงรวยรวยรวยครับ
พี่ปอนให้อั่งเปาไหมคะ
เราที่ต้องให้เขา
อ่า
เราแบบว่าคือ วันนี้เราสามารถแบบ ทำรายได้ได้มากขึ้น โตขึ้น ทำรายได้ทั้งจิตใจแล้วก็ภายนอกอะไรเงี้ย
โอเคเนาะโอเคขอบคุณค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะ